เอาแล้วผมสวัสดีนะครับผมตอนนี้นะครับผมอยู่กับผมมอสนะครับผมในช่องเขาเรียกช่องอะไรนะช่องมอสดากอนอินฟินิตี้นะครับผมทุกคนเคยรู้จักคำว่าปวดตับไหมครับผม คือคำนี้นะครับผมเป็นสื่อเป็นคำที่เขาใช้กันนะครับผมเวลาดูอนิเมะนะครับผม ซึ่งเป็นอนิเมะแนวไหนผมก็เพิ่งได้ยินมา ด้วยความสงสัยและด้วยความอยากรู้อยากเห็นของผมนะครับผม นะครับว่าการปวดตับนี่มันคืออะไรนะครับผมท่านผู้ชมอาจจะเคยเป็นก็ได้นะครับผมผมก็เลยได้ทำการเข้าไปค้นหาใน Google นะครับผมโดย ก็เลยพิมพ์แบบง่ายๆเลยนะครับ โอเค ก็จะมีคอมเมนต์มากมายนะครับผมที่ขึ้นอยู่นะครับผมนี่ครับ เยอะมากนะผมเกี่ยวกับการแสดงความคิดเห็นของคนในออนไลน์นะครับผมเกี่ยวกับเว็บพันทิปนั่นเองนะครับผม นะครับผมถ้าท่านผู้ชมพร้อมแล้วเราก็จะไปดูพร้อมๆกันเลยนะครับ ว่ามันมีคอมเมนต์อะไรบ้างนะครับผม โอเค มาดูคนแรกกันนะครับผม อันนี้ผมก็ไม่ทราบว่ามันมีที่มาอย่างไรคำว่าปวดตับเนี่ย แต่แนวปวดตับก็คือ แนวที่มันไม่ค่อย happy เท่าไหร่ แบบตัวละครหลักโดนฆ่าอาทิเช่น มาโดกะ หรือเรื่องที่ตัวละครหลักไปโบโบ <laughs> อันนี้ก็ <laughs> เช่น ประมาณนี้มั้งนะครับ โอเคก็แสดงความคิดเห็นได้นะครับผมว่ามันเป็นเกี่ยวกับที่ไม่ค่อย happy ก็คือแบบไม่ค่อยมีความสุข อย่างเช่น ตัวละครที่เราชอบอะไรเงี้ยนะครับ มันโดนฆ่าไปเองนะครับผม คือ มันก็เป็นอย่างหนึ่งที่มีผลมากนะครับผมและตัวละครหลักไป <laughs> โอเค อันนี้มันน่าจะนอกเรื่องไปนิดนึง แต่ผมก็เคารพคอมเมนต์ของทุกคนนะครับ โอเค โอเค มาดูคนที่สองกันครับผมคือ ความรู้สึกแบบว่าตัวละครที่เราชอบมากถูกฆ่าตายอย่างทุเรศอย่างทารุณประมาณนั้นแหละ แต่บางเรื่องไม่ต้องฆ่าแกงกันก็ยังปวดตับได้ คือสิ่งนี้ก็มีผลนะครับผมอย่างเช่นในเรื่องเมกะคิวอะไรผมจำชื่อไม่ค่อยได้นะผมเป็นฉากการ ตายของตัวละครบางตัวที่น่าหดหู่และน่าอนาจใจนะผม คือมันก็ ขึ้นชื่อว่าตัวละครตายทุกคนก็ย่อมเศร้าเป็นธรรมดานั่นแหละนะฮะ คือแบบ การที่ ตัวละครแบบหายไปอย่างนี้ก็มันก็คงจะปกตินะครับผมมันคงจะไม่พอใจของเกือบคนสร้างนะครับผมเราก็เลยต้องทนดูฉากที่มันน่าอนาถและผ่านการคัดกรองมาได้ยังไงนี่สิครับ บางฉากนี่คือแบบเลือดสาดกระเด็นอะไรเยอะแยะนะครับผม เป็นอะไรที่ทำให้หัวใจดวงเล็กๆของเรานี่เจ็บปวดนะผมคือมันไม่จำเป็นแค่ปวดตับนะครับผมมันเจ็บไปถึงหัวใจเลยนะครับผม ง่ายๆไม่มีความสุขโอเค คนนี้ง่ายมากนะครับผม ก็การปวดตับมันก็เป็นก็ขึ้นว่าปวดมันก็เจ็บปวดตับนะครับเพราะว่า คือมันเป็นคำที่แบบว่าเปรียบเทียบเฉยๆนะครับ ว่าเรามีความรู้สึกที่เจ็บปวดนะครับ เวลาเราดูอนิเมะ เรื่องนั้นๆนะครับ ผมท่านผู้ชมต้องไปหาดูนะครับผมบางเรื่องที่มันเศร้าๆอย่างนี้นะครับ คือเรื่องที่ซึ้งมันก็ซึ้งของมันนะมันเป็นคนละเรื่องกับเศร้าปวดตับนะครับ ผมโอเค ไปดูคนต่อไปกันเลยนะครับผม ต่อมานะครับผมเป็นอ่านแล้วมันเจ็บที่ตับนะครับผมก็คือแบบ อันนี้ เป็นสายมังงะใช่ไหมครับโอเค เป็นสายมังงะนะครับผมก็เลยแบบเจ็บปวดมากๆนะผมที่ตับมา <laughs> มันเจ็บตับนะผมก็เคยเป็นนะครับผมจากที่ผมไปดูเรื่อง <laughs> โกนหนวดไปทำงานอะไรนี่แหละครับ มันเจ็บตับมากเลยนะครับผมเพราะว่ามันเป็นฉาก เฮ้ยผมพูดไม่ได้นะมันเป็นฉาก18บวกกันแหละนะฮะโอเค รู้ไว้แค่นั้นก็พอนะผมใครที่อยากดูก็ไปดูนะครับผม ระวังตับหายนะท่านผู้ชม อารมณ์ประมาณมันเกิดขึ้นได้ยังไงประมาณนี้ ก็มันน่าจะเป็นแบบคำอุทานของคนที่สุภาพนิดนึงนะผมเวลาดูอนิเมะนะครับผมเป็นสิ่งที่เราไม่ได้คาดคิดอย่างนั้นนะครับผมไม่ใช่แบบว่าอยู่ดีพระเอกได้พลังไม่ใช่แบบนั้นนะครับสิ่งที่เราไม่คาดคิดคืออยู่ดีก็ตายอะไรเงี้ยเป็นเรื่องที่ไม่ดีนะครับไม่ใช่ว่าจะเป็นเรื่องที่ดีเสมอไปนะผมเราทุกคนนะครับมันมีความรู้สึกนะครับท่านผู้ชม ไปดูคนอื่นครับผม ต่อมานะผมมีหลากหลายอารมณ์ครับเช่นตัวที่อวยดันตาย รวบติดต่อกันโดยไม่ยอมแพ้ หรือพระเจ้าฮิ หรือเรื่อง คอสปาร์ตี้คำสาปนรกนะครับผม <laughs> เรื่องนี้ก็ผมไม่เคยดูนะครับผม จะขึ้นรูปประกอบไว้ให้นิดนึงแล้วกันนะครับผม แล้วท่านผู้ชมก็ <laughs> ไปหาดูกันเอาเองนะครับผมเพราะว่าเห็นเขาบอกว่ามันมีหลากหลายอารมณ์แล้วก็รูปติดต่อกัน โดยไม่ยอมแพ้นี่มันหมายความว่าอะไรนะผมไม่เข้าใจเลยนะครับเนี่ย ใครที่อยากรู้ก็เชิญครับผมโอเค อารมณ์ประมาณว่าดูแล้วเนื้อเรื่องชวนให้เราหดหู่อะครับ โอเคในความคิดเห็นของผมนะครับผมหนึ่งเรื่องที่เคยทำให้ผมรู้สึกหดหู่มากเลยนะครับผมจนเกือบจะเป็นโรคซึมเศร้านะครับผมเรื่องนั้นก็คือ Attack on Titan นั่นเองนะครับผม คือมันเป็น อ๋อ <laughs> ผมเผลอไปนะครับผมโอเคไม่มีอะไรนะครับผมก็ Attack on Titan เป็นอนิเมะที่ดีมากเลยนะครับผมเป็นอนิเมะที่ผมรอ Final Season Part 2อยู่นะครับไม่รู้เขามายังก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ว่าเห็นว่า part แรกมีภาคไทยแล้วก็อยากจะหากลับไปดูนะครับผมแต่การดูซับไทยมันก็ไม่ได้ผิดอะไรนะครับ โอเคเราอาจจะขี้เกียจอ่านก็ได้นะครับผมใครจะไปรู้คนเราไม่เหมือนกันนะครับผม <laughs> เราจะไม่ spoil ในเรื่องของไททันนะครับผม
ปวดใจหมายถึงรู้สึกอึดอัดไม่พอใจไม่สบายใจทรมานและอื่นๆปวดตับหมายถึงอะไรก็ตามที่นั่นที่มันแบบว่าหนักยิ่งกว่าปวดตับปวดใจดราม่ารุนแรงมากรู้สึกเหมือนเจ็บแทนตัวละครที่โดนดราม่า ถ้าเปรียบง่ายๆก็ละครต้นรักริมรั้ว หลายฉากที่บัวทำร้ายจิตใจกบอารมณ์กบคือปวดตับมันเจ็บมาก
<coughs> โอเคนะครับผมก็อันนี้จะมาในแนวของละครนะครับผม ละครใช่ไหมโอเค ก็มันมีส่วนที่ผมเคยเป็นเหมือนกันนะครับผมรู้สึกเหมือน ตรงวรรคที่ว่ารู้สึกเหมือนเจ็บแทนตัวละครที่โดนดราม่านี่คือแบบมันคล้ายๆกับผมนะครับโอเคก็ไปดูอันอื่นต่อกันเลยครับผมท่านผู้ชมครับผม ปวดตับสำหรับผมมันคือเนื้อเรื่องสิ้นหวังไร้ทางออกไม่มีแนวโน้มว่าจะไปถึงจุดหมายของเรื่องได้เลยดูแล้วเครียดตามตัวละครไปด้วยอย่างเช่น GE Good Ending ช่วงกลางๆนี่อึดอัดหลายอย่างแต่ในช่วงหลังๆปล่อย ของซะเยอะเลยเบาตับไปเยอะส่วนตัวละครที่โดนฆ่าผมว่าไม่ปวดตับเพราะปกติของแนวต่อสู้ ที่ต้องมีคนตาย ถ้าไม่มี ก็กร่อยๆด้วยซ้ำ โอเคนะครับผมคนนี้ อย่างมาโดกะผมว่าไม่ปวดตับเลยอูมามิตายก็เฉยๆแถมเนื้อเรื่องก็ปูมาแต่แรกแล้วว่าโดกะจะขอพรที่สร้างปาฏิหาริย์ได้ในตอนจบช่วงกลางๆเรื่องมันเลยดูไม่มีสิ้นหวังเรื่อง <laughs> อย่าบอกนะครับว่าหมายถึงเรื่องนี้นะครับผมเป็นเรื่องที่ทำให้ผม โชคดีนะครับผมว่าการตายของโอมามินั้นก็มันไม่เห็นช็อตนั้นจริงๆนะครับผมแต่ <laughs> ผมก็รู้สึกหดหู่เหมือนกันนะครับผม เพราะว่ามันตาย ยังไงการตายซะมันก็ทำให้เราเจ็บปวดอยู่ดีนั่นแหละครับไม่ว่าจะตายรูปแบบไหนไม่มีการตายไหนที่มันดีสำหรับคนที่ไม่ตายหรอกครับโอเคเพราะว่าเราไม่เข้าใจคนเราต้องเข้าใจความรู้สึกของคนที่สูญเสียไปแล้วนะครับผม สคูลเดสไม่ปวดตรงNice Boat หรอกนะปวดตรงโคโตโน ฮะโดน จุดๆนะครับผมคิมิกาโนโซมุ เอียนนะครับผม คือถ้าพูดถึงอนิเมะเรื่อง School Days นะครับผม <laughs> มันก็เป็น อันอีกอนิเมะหนึ่งนะครับผมที่ถ้าหากใครได้ไปดูตัวเต็มจริงๆอาจจะรู้สึกเฉยๆไม่ คนที่รู้สึกเฉยๆคือคนไม่ปกติครับผมผมบอกเลยมันเป็นเรื่องที่ มันเป็นเรื่องเชิงชู้สาวที่แบบว่า สามารถเกิดขึ้นได้เกิดขึ้นจริงก็สามารถเกิดขึ้นได้นะครับเพราะว่ามันออก มันแบบว่ามันผิดศีลธรรมคือมันทำให้ มัน เหมือนจะสะท้อนสิ่งที่เรียกว่าความเจ้าชู้ของพระเอกออกมานะครับผมทำให้เขาโดนทุกอย่างที่เขาได้เคยทำไว้นะครับผม ส่วนเรื่องไนท์โบ๊ทนั่นก็ <laughs> เป็นฉากจบเรื่องนะผมที่ค่อนข้างจะติดตาคนที่เคยดูสมัยนั้นนะครับผมซึ่งผมไปฟังเขาพูดมาผมไม่เคยและไม่อยากที่จะลองดูนะครับผมท่านผู้ชมก็ถ้ารักชีวิตนะครับผมและรักตับของท่านนะครับผมก็อย่าหาดูเลยนะครับผมแต่ยิ่งห้ามก็เหมือนยิ่งยุใช่ไหมล่ะครับงั้นตามสบายครับผมเชิญครับโอเคครับผมด้วยความสงสัยก็มาลองหากันเลยนะครับผม Nice Boat มันคืออะไรนะครับผม <laughs> นะครับผมมันก็ได้กลายเป็นมีมแล้วนะครับ โอเคก็ไม่ค่อยมีอะไรนะครับผมก็มีเรือสวย <laughs> โอเคนะครับผม แต่สังเกตได้ว่าครับ มันจะมีหน้าของ <laughs> ไม่รู้ว่าชื่ออะไรนะครับ ไม่อยากสปอยนะครับผมก็จะมีหน้าของนางเอกนะครับผมพูดแค่นางเอกคงไม่เป็นไรนะครับผม หน้าของนางเอกอยู่ทุกนะครับผมเป็นไนท์โบสเลยนะครับผม ก็เรือสวยดีนะครับผมสวัสดีครับเนื้อเรื่องที่มีแนวเครียดสูงเช่นหลากหลายเศร้าน่าสงสารทุกคนการ์ตูนมืดที่พระเอกโดน NTR เพื่อนหักหลัง ตัวเอกกลายเป็นฝั่งตัวโกง ไปมีการตายอันน่าอนาถในหมู่ตัวละคร ตัวร้ายที่โคตรเลวแต่น่ารักเอ้ยน่าสงสาร หรือเนื้อเรื่องประเภทปรัชญาล้ำลึกฝั่งพระเอกก็คิดถูก ฝั่งตัวโกงก็คิดถูกเหมือนกัน อารมณ์ที่ไม่รู้ว่าใครถูกที่สุดเวลาดู ยกตัวอย่างกรณีในเรื่องประมาณว่า 1,000 คูณ 1999 นะผม ฝั่งพระเอกต้องปกป้องโลกที่มีมนุษย์อยู่ แต่ในขณะเดียวกันโลกที่มนุษย์ยังมีชีวิตอยู่ก็ค่อยๆตายลงเพราะฝีมือของมนุษย์ กับฝั่งตัวโกงที่จะทำลายล้างมนุษย์ให้หมดสิ้นไปนะครับผมเพื่อสร้างโลกใหม่ เมื่อไม่มีมนุษย์ธรรมชาติบนโลกก็จะปรับสมดุล และโลกก็จะรอด อารมณ์แบบนี้เลยค่ะ ไม่รู้ว่าฝ่ายไหนดี มันถูกทั้งคู่ โอเคนะครับ สรุปคือเนื้อเรื่องที่สิ้นหวังไม่มีทางไป ตัดสินใจไม่ได้ ตัดสินใจไม่ขาดเกิน ความขัดแย้งขึ้นในใจหรือทำให้เราสงสาร ชะตากรรมของตัวละครเท่ากับปวดตับค่ะสำหรับดิฉัน รอดูก่อนรอดูต่อรอดู อ้าวผมเข้าใจมาตลอดว่าตับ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 แบบนี้อ่ะพอไม่ได้ตับ มันก็เลยเกิดอาการปวดตับ ฮ่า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 ขำ สงสัยต้องไปหาดูเองจริงๆค่ะ เพราะปวดตับของแต่ละคนก็มีรายละเอียดปลีกย่อยต่างกันลงไปอีก เอาว่ะ คนนี้มาในแนวทางนักจิตวิทยาเลยนะเนี่ย โอเค แต่หนักหนักแต่หลักๆที่พอทราบคือ เนื้อหาดราม่าเข้มข้น ฟังดูแล้ว พวกที่ชอบแนวนี้น่าจะเป็นเนี่ยเอ็มนะคะเนี่ย คนชอบแนวแบบนี้มีเยอะไหมคะเนี่ย ผมไม่รู้ว่าแนว M คืออะไรนะฮะ ท่านผู้ชมถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์บอกได้เลยนะครับผม แล้วผมก็ไม่มีอะไรจะบอกกับคอมเมนต์นี้ด้วยนะครับ เพราะผมไม่ทราบจริงๆเลยนะครับว่า แต่มันมีส่วนถูกอยู่แล้วนะครับผม ตัวหนังสือเล็กมากเลยเนี่ย ถ้าได้ดูสักเรื่องจะเข้าใจ พอถึงตอนช็อกมากแล้วจะเจ็บเจ็บปวดปวดแถวแถว โอ้โห ตับจริงๆนะ <laughs> แต่บางเรื่องอาจไม่ทำให้ ถึงขนาดเจ็บตับ ก็เรียกว่าปวดตับได้เหมือนกัน แบบเนื้อเรื่องมันดูสิ้นหวังมาก หักมุม โหดร้าย อะไรพวกนี้ เราคิดว่าไม่ใช่พวกเอ็มอะไรนะ แต่เราชอบแนวปวดตับอยู่นะ มันรู้สึกเหมือนดูโลกจริงๆอะ ประมาณนี้เพราะอะไรก็ไม่แน่นอนนะครับผม คือที่น้องเอ้ยที่พี่คนนี้บอกนะครับว่ามันดูเหมือนโลกจริงๆก็เพราะว่า การที่อนิเมะที่เขาทำเรื่องแบบนั้นเรื่องเศร้าๆอะไรมันก็สื่อจากความเป็นจริงนะครับผมที่มันมีให้เห็นทั่วบ้านทั่วเมืองนะครับผมตอนนี้ นะครับบางประเทศก็ไม่ได้หรูหราโรยดอกกุหลาบเหมือนกับประเทศเรานะครับผม ดังที่ใครเคยเห็นนะครับผมวิดีโอต่างๆที่อยู่ใน Facebook นะครับผม การฆ่าและกรรมชำเราการทำที่สิ่งที่มนุษย์กลัวนะครับผมการตัด นั่นแหละนะฮะมันสื่อให้เห็นถึงความเป็นจริงนะครับผมก็ น่าเศร้านะครับที่เราเกิดมาในโลกที่โหดร้ายขนาดนี้นะครับ ง่ายๆเลยปวดตับมันก็คือปวดใจนั่นแหละค่ะเพียงแต่มันขึ้นอยู่กับมันขึ้นอ่ะมันคือขั้นกว่าของปวดใจเท่านั้นเองอนิเมะเรื่องที่ดูแล้วจี๊ดดูแล้วบีบหัวใจนั่นแหละค่ะปวดตับ <laughs> เรื่องนี้มันสุดยอดมากเลยนะผมปกตินะผมเราควรจะดูการ์ตูนที่มันใสๆนะผมคือถ้าไม่อยากเป็นโรคซึมเศร้าก็อย่าไปหาดูนะผมไม่ใช่ว่าเราเก่งเราเจ๋งอย่าไปคิดอย่างนั้นนะครับผมท่านผู้ชม การที่เราเศร้ามาแล้วมันไม่คุ้มเอาซะเลยนะครับผม แต่สำหรับเราปวดตับในที่นี้คือนางเอกสารภาพรักพระเอกแต่พระเอกปฏิเสธเนื่องด้วยสาเหตุต้องดูแลเพื่อนสมัยมัธยมที่ไม่เหลือใครแล้วนางก็เลยหันมาคบพระรองในโรงเรียนเดียวกันแทนพยายามลืมพระเอกให้ได้ในระหว่างที่คบกับพระรองก็มีการจับมือกอด ห่วงกันจูบกันอีกหลายครั้งจนพระเอกเห็นแล้วมันเจ็บปวดสุดๆคือพระเอกรักนางเอกนะ แต่ต้องรับผิดชอบด้วยการดูแลเพื่อนสมัยมัธยมบลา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 ประมาณนั้น ถ้าใครเคยอ่านมังงะเรื่องที่เราบอกจะรู้ว่ามันคืออะไร ฮ่าฮ่าสนุกมากเลยนะตับเปลี่ยนกันแทบไม่ทัน นะครับผมคือเรื่องแบบนี้นะครับผม มันเศร้าจริงๆนั่นแหละนะฮะ พูดตามความรู้สึกนะครับผมคือการ ที่ เรานะครับผมชอบคนหนึ่งแล้วนะครับ แต่เขา อาจจะด้วยเหตุผลที่เราไม่สามารถคบกับเขาได้นะครับผมเขาก็เลยไปคบกับคนอื่นใช่ไหมล่ะครับตามในเรื่องนะ แล้วเราก็ โดนเราก็เห็นอยู่ทุกวันนะครับว่าเขาทำอะไรกันบ้างแล้วถ้าเรายิ่งอยู่โรงเรียนเดียวกันนี่มันคือหายนะนรกของจริงนะครับผมคือเราต้องทนเห็นอยู่แบบนั้นอยู่ทุกวันทุกอย่างมันสามารถเอามาตีความเป็นเรื่องจริงได้นะครับผม และไม่ใช่ว่าทุกอย่างจะไม่สามารถเกิดขึ้นได้นะครับผมอยากให้คิดเสมอนะครับว่า ทุกอย่างมันล้วนมีสองด้านหมดเลยนะครับ
ว่าจะมาดูอนิเมะนะครับผม แนว comedy ให้หายปวดตับ ดันกลายเป็น comedy ด้วยปวดตับด้วย ตายตาย ผมตายแน่ ทั้งฮาทั้งปวดตับนะครับผม
คือก็ผมก็เข้าใจเหมือนกันนะครับ ว่าบางฉากมันก็จะมีฮาบ้าง มีตลกบ้าง แล้วก็จะมีปวดตับนะครับผม ไม่ใช่ว่าจะมีแต่ปวดตับอย่างเดียว มันก็เกินไปนะครับอนิเมะ ก็จบกันไปแล้วนะครับผม สำหรับวิดีโอนี้นะครับผม ส่วนใหญ่จะเป็นวิดีโอที่ผมมาระบายความรู้สึกที่ผมได้ไปดูอนิเมะเรื่องต่างๆนานา แล้วมันทำให้ผมเป็นโรคซึมเศร้าบ้าง ปวดตับบ้าง คิดถึงนั่น รู้สึกหดหู่ใจ รู้สึกไม่เป็นอันจะกินอะไรบางอย่างที่ผมได้พูดนะครับผม ผมก็พูดมาจากความที่ผมได้ประสบมาจริงนั่นแหละนะครับผม โอเคครับผม สวัสดีครับ